If we could all of the things I didn't know, I had to get out down the road inside of the same old, the same old.
What perfect breakfast looks like.
Caught in a circle, turning go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes
Productive ไปด้วยกันเนาะ Morning ค่ะทุกคนอาจจะดูพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง เพราะว่าใส่ retainer <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะคะ วันนี้จะจะมาทำ productive morning ให้ดู ไม่ใช่คนที่ตื่นเช้านะ จะตื่นประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงอะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานตอนกลางคืนแบบฟ้ามืดแล้วทุกอย่างเงียบแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่สมองใจมันแล่นมาก เพราะฉะนั้นปกติอะจ้าก็จะทำงานถึงประมาณแบบตีสองตีสามก็วันนี้มีงานอีกเยอะเดี๋ยวลุกกันเลย โอเค ให้ข้าวตัวเล็กเสร็จนะคะ สิ่งแรกที่จะทำก็คือมาเช็คว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ปกติจ้าจะวาง planner ไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีมาแบบตอนเช้าแล้วมานั่งเขียนอะไรเงี้ย ยกเว้นว่าจะเขียนให้มัน in detail มากขึ้นจ้าจะมี planner ที่จ้าใช้อยู่แล้วเอ่อพี่นัทนะคะ ช่อง Peanut Butter ก็คือจะเป็นแบบ digital planner ซึ่งวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จ้าเขียนไว้ว่าจ้าจะต้องทำ เดี๋ยวจะไปล้างหน้านิดนึง แล้วก็วันนี้จ้ายอยากที่จะออกกำลังกายนะคะจริงช่วงหลังมาจ้ายออกกำลังกายแบบบ่อยมากขึ้นนะจริงมันก็น้อยนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ปกติอะหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาจ้ายไม่ได้ออกกำลังกายเลยจ้ายก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยถ้าเราได้ move ร่างกายเราสองวันอะก็รู้สึกว่ามันเป็น achievement สำหรับจ้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เราสามารถทำให้มันเป็น routine ได้มากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วเราสามารถทำได้ถี่ขึ้นอะเป็น another achievement นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยัง working on แบบ two days a week อยู่ อย่างแรกที่จะทำตอนที่ตื่นมาอีกอย่างหนึ่งอะก็คือการตอบ ไลน์ นะคะ ตอบงานตอบแชท นี่จ้ายเพิ่งทำ ไลน์ Official มาได้แบบยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ คือก่อนหน้านี้จ้ายทำงานแบบใน ไลน์ ส่วนตัวของจ้ายเลย พองานมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนจะรู้สึกว่าเส้นระหว่าง เรื่องส่วนตัวกับงานอะมันมา merge กันมากจนเกินไป เวลาของการพักผ่อนกับเวลาของการทำงาน เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆนะคะ ยิ่งสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์อะเราไม่ได้มีเวลาเข้าออกงาน เราสามารถที่จะแบ่ง space ในการทำงานออกไปได้ มันแบบ work จริงๆ โอเค ตอนนี้ก็เช็คงานอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าล้างตากันแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ จ้ายถอดรีเทนเนอร์มาจ้ายจะล้างน้ำก่อน เสร็จแล้วจ้ายก็จะแช่ไว้ในถ้วยแบบนี้ใช้อันเนี้ย คือเขาเป็น Denture Cleansing Tablet เป็นเม็ดฟู่ทำความสะอาดฟันปลอม แล้วก็พวก retainer นะคะคนมันทำให้ชีวิตเราง่ายมาก เนื้อมันจะสะอาดมาก แล้วแบบเราไม่ต้องมาแบบนั่งทำความสะอาดขัดอะไรแบบเนี้ย หย่อนลงไป น้องก็จะเป็นแบบทำการฟูขึ้นมานะคะ นี่ อันนี้จ้ายใช้เป็นของ Era Clean นะคะ เขาเป็นของ Xiaomi นี่แหละ เนี่ยมันจะมีสองโหมดทุกคนก็คือโหมดแรกส่ง vibration ตัวเนี้ยเขาจะสลายพวกคราบโปรตีน แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นไฟสีแดงไฟ ยู วี ฆ่าเชื้อนะคะ นี้จ้ายจะไม่ได้ใส่น้ำแข็งลงไปเยอะมากนะคะ แค่ประมาณสี่ก้อนเล็กๆ น้ำมันมีความเย็นนิดๆ แต่ว่าไม่ต้องเย็นมากนะคะ เดี๋ยวจ้ายจะลงไปออกที่ฟิตเนสด้านล่างนะคะจะมาให้ดูว่าเวลาที่จ้ายไปออกกำลังกายจ้ายอะไรไปบ้าง ก็คือ AirPods นะคะ โทรศัพท์ lip tint เป็นคนที่ติดทาลิปมากแบบถ้าเห็นตัวเองหน้าซีดปุ๊บคือแบบจะเป็นลมก็น้ำค่ะ อันนี้เป็นกระติกน้ำที่แบบซื้อในแบบ Shopee เนี่ยแหละ มันมีอย่างงี้ให้ดูดได้เลย คือมันสะดวกดีอะ
If we could run it back, do you wonder if we could all of the things I didn't know? I had to get out down the road, inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Lost in the
วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกวันจ้ายจะต้องได้กินมัทฉะหนึ่งแก้วนะคะ แล้วแต่วันนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกก็สั่ง ถ้าจ้ายทำเองอ่ะจ้ายใช้ของยี่ห้อนี้ อร่อยมาก แต่จริงๆเขาแอบหวานนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบ ไม่ชอบกินหวานอะก็ไม่แนะนำผสมแค่น้ำกินก็คืออร่อยเลย แต่ว่าจ้ายชอบแบบเติมนมไปหน่อยนึงเพราะมันจะได้ความนัวมากขึ้น ก็เดี๋ยวเราจะมาทำมัทฉะ of the day กันค่ะ นี่จะเป็นซองแบบนี้
About royalty. Some of the hate on the loyalty. I love the love that could come in abundance, but hate when it comes to the Lord. If he's hard to be trusting at all. I've been down for way too long. I shoot my shot, I'll break the law from major keys to
นี่เราจ้าก็จะชอบใส่อันนี้เพิ่มลงไปนะคะ เป็นแบบมีแลคตูโลสแล้วก็ไฟเบอร์แบบช่วยขับถ่าย
Win by a large percentage. Some say that's a flaw of attention. I say you just talking shit and not committed. Talk is cheap and I'm expensive. Think it's
เออ ก่อนหน้านี้จ้ารู้สึกว่าจ้าแบบ went through burnout stage จ้ารู้สึกจิตตกห่อเหี่ยวแล้วก็ไม่อยากทำงาน ซึ่งจ้ารู้สึกว่ามันก็มาจากหลายปัจจัยหนึ่งก็คืองานที่ห้องอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ออกไปเจอใคร เป็นคน home body มากๆ แบบจ้า enjoy กับการอยู่บ้านอยู่กับแมวอะไรเงี้ย คือต่อให้สมมติจ้าออกไปไหนอะสักแป๊บนึงจ้าก็คืออยากกลับแล้วเพราะจ้าคิดถึงตัวเล็กเออแต่ว่าพอมันอยู่นานๆอยู่ตลอดทุกวันแล้วเหมือนเราไม่ได้พูดคุยกับใครอะ เออ มันก็เกิดอาการเศร้าอยู่นะ เพราะยังไงสุดท้ายมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคม แต่ก็โชคดีเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่บ้านอยู่ใกล้ๆ แล้วนางก็คือทำงานที่บ้านเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีอิสระในการแบบใช้เวลามากกว่า ตอนนั้นก็เลยเออได้ออกไปกินข้าวกับรุ่นพี่ พอเราได้ออก step out ไปข้างนอกอะไปกินข้าวไปคุยรู้สึกดีขึ้นเลย ข้อสองก็คือ environment ที่เราอยู่ก่อนอันเนี้ยจ้ายก็คือจัดห้องใหม่แล้วก็เคลียร์ของแบบที่มันรกๆออกไปแล้วสมองแบบ ปลอดโปร่งขึ้น แล้วข้อที่ สาม ก็คือการใช้ชีวิตเราอะในความ productive ของเราอะอาจจะแบบ productive ในเรื่องของงาน แต่ว่า lifestyle ในการใช้ชีวิตให้มัน healthy เออไม่ได้ไม่ได้เป็นคนคนนั้นอะช่วงนั้นที่รู้สึก down ๆลงไปอะจ้ายก็คือบังคับตัวเองเลยว่าโอเค เราจะทำตัวให้มัน productive มากขึ้น as in แบบ healthier lifestyle eat healthy ออกกำลังกาย อันนี้ก็ทำมาได้แบบประมาณ สาม อาทิตย์ ก็รู้สึกดีขึ้นมากทุกคนคือมันช่วยจริง ๆ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลัง go through แบบ burnout stage คือให้เวลาตัวเอง heal ได้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือบังคับตัวเองให้แบบก้าวออกจากวงกลมตรงนั้นอะพอวันที่เราแบบ push through ตรงนั้นได้จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น มันไม่มีใครช่วยเราได้ทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังเอาตัวเองไว้ตรงนั้นอะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะทุกคน ดูคลิปนี้ไปแล้วก็ productive ไปด้วยกันเนาะ จะมาทำข้าวเช้ากันนะคะ อันนี้จะเป็น go to comfort meal ของจ้ายเอง เราเรียกเมนูนี้ว่าไข่แตกนะคะ ซึ่งเป็นเมนูประจำตระกูล basically มันเหมือนแบบ scrambled egg เหมือนไข่ยุยี่อะทุกคน แต่ว่ามันอร่อยกว่าไข่ยุยี่มากๆ อันนี้คือจะเป็นเมนูที่อากงอะชอบทำให้จ้ายกินตอนเด็กๆ แล้วอากงอะคือคนที่ทำเมนูนี้ได้อร่อยที่สุด สิ่งที่ต้องใช้นะคะ ไข่สองฟอง ข้าวสวยร้อนๆจ้ายจะชอบใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม จ้ายมีข้าวสวยอยู่นะคะ ก็อุ่นเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใช้กระทะใหม่กัน อันนี้เจ้ให้มานะคะ เป็นของขวัญวันเกิด จ้าอยากจะได้กระทะของยี่ห้อนี้ แล้วกลับไปบ้านก็เห็นว่าแบบเอ้ยมันตั้งอยู่ในกล่องที่บ้าน สรุปก็คือเจ้อะซื้อมาแต่ว่าเหมือนแบบไซส์มันเล็กเกินไปเจ้ก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะคะ จะวันเกิดแล้วก็คือแบบ อีกเดือนหนึ่ง <laughs> เจ๊ก็เลยให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า พอเราโตขึ้นเนาะของขวัญวันเกิดจะมาในรูปแบบหม้อกระทะนะคะ
All of the things I didn't know. I had to get out down the road. Inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed.
Egg on rice, my comfort meal แล้วก็เป็นมัทฉะ This is what perfect breakfast looks like. หลังจากอาบน้ำเสร็จทันทีนะคะจ้ายจะลงเป็น body lotion แล้วก็ผสมกับ Baby Oil ด็อกเตอร์ Bio นะคะ Soothing Moisture Lotion ตัวนี้จ้ายชอบเพราะว่าเขาไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะ Baby Oil นะคะ จริงๆจะแบบเทผสมกันไปเลยเมื่อกี้ก็ได้นะ แต่ว่าบางทีจ้ายก็จะเอามาลงข้างบนนะคะ แอบแวบไปแต่งตัวมานะคะ เมื่อกี้ที่จ้ายอาบน้ำจ้ายยังไม่ได้ล้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันก่อน หลายๆคนนะชอบเข้าใจผิดว่าตอนเช้าล้างแค่น้ำเปล่าก็พอจริงๆไม่ได้นะทุกคนคือมันต้องล้างโฟม เพราะมันจะมีพวกสกินแคร์แบคทีเรียที่มันสะสมอยู่ในหมอนนะมันจะมาฝังอยู่ในผิวเรา แต่ถ้าเราไม่ล้างด้วยโฟมอะค่ะ มันก็จะเกิดการอุดตันแล้วก็เป็นสิว อันนี้จ้ายจะมาใช้ My Cleansing Foam ของ Vegetology นะคะคนคือน้องแบบใช้ดีมากจ้ายใช้ตัวเนี้ยทุกวันเช้าเย็นเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยโดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบจ้ายนะคะ ทุกคนคือพอล้างเสร็จอะจะรู้สึกว่าผิวสะอาดมากแบบที่มันไม่ได้รู้สึกแห้งตึงไม่ได้รู้สึกเอียดบนผิวนะคะ ทิ้งความชุ่มชื้นที่กำลังดีมากๆ ที่สำคัญอะเขาจะมีความทิ้งแบบความ glow ในผิว มันจะได้ feel ผิวแบบอิ่มน้ำสุขภาพดี ก่อนที่เราจะออกจากห้องน้ำนะคะ เราก็จะมาลงเซรั่มผมก่อน ตัวนี้จะเป็นสำหรับลดผมร่วงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเซรั่มเพิ่มความชุ่มชื้นจ้ายจะ drop ไปบนแบบหนังศีรษะเสร็จแล้วจ้ายก็จะทำการแบบ นวดนวดนวดให้น้องเขาซึมเข้าไป นี่คือ favorite time of the day นะคะ ก็คือการทาสกินแคร์บนกิฟอันนี้ของมูจิคือแบบ the best ในการเก็บผม เริ่มด้วยการลงสเปรย์น้ำแร่ ชอบลงให้หน้ามันชุ่มฉ่ำก่อนที่จะ ลงสกินแคร์อื่นๆนะคะ
แล้วก็ทำการตบๆหน้านิดนึง สกินแคร์วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นของ Vegetology ก็คือจ้ายตามมาจากร้าน Mixture Matters นะคะ ที่จ้าย unbox ไปเมื่อคลิปก่อน ก็คือจ้ายใช้แบรนด์นี้ติดต่อกันมาประมาณ สาม อาทิตย์ อย่างที่จ้ายบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คือร้าน Mixture Matters เนี่ยเขาเป็น multi brand store ที่จะนำเข้า product เกี่ยวกับ well-being essentials ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skin care supplements home and living หรือว่าจะเป็น pantry supply ก็คือ product อะไรก็ตามที่สามารถเข้ามา support การเป็นอยู่ของเราเนี่ยให้ดีขึ้น both physically and mentally นะคะจะรู้สึกว่าเป็น core บริษัทที่แบบน่าสนใจมาก แล้วเหมาะกับช่วง burnout ของเราแบบสุดๆ เพราะอย่างที่จ้าบอกเนาะว่าการ burnout อ่ะมันก็มาจากหลายปัจจัย แล้วเรื่อง well-being ของเราอ่ะก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักๆ เลยสำหรับจ้ายเดี๋ยวเรามาลงสกินแคร์กันต่อนะคะจ้ายจะใช้เป็นตัว water essence ก่อน ถ้าให้ดูชื่อใกล้ๆ เขาจะเรียกว่า Viniferin Water Essence นะคะ ก็คือสารสกัดหลักในไลน์เนี้ยจะเป็นสารที่ชื่อว่า Viniferin ตัวเนี้ยมีหน้าที่เข้าไปหยุดการสร้างเอนไซม์ที่ชื่อว่า tyrosinase อันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน ก็คือเขาเป็นตัวที่สร้างเซลล์ผิวสีน้ำตาล หรือว่า hyperpigmentation ในผิวเรา พอสารตัวนี้เข้าไปหยุดการทำงานของ hyperpigmentation เนี่ย ผิวเราก็จะดูกระจ่างใสขึ้น พวกฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลดลง แล้วก็จะมาลงแอมพูต่อนะคะ ตัวนี้มีสาร viniferin ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเข้มข้นมากๆ ก็คือเพิ่มความ bright กันแบบจุกๆ ไปเลยนะคะ ที่ชอบมากๆ คือสกินแคร์ไลน์นี้ไม่มีกลิ่นเลยแล้วซึมไวมากๆ แต่เขาทิ้งความชุ่มชื้นในผิวแบบดีมาก พอลงเสร็จอ่ะจะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ก็วันนี้จ้ายไม่ได้มีออกไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมามาร์กหน้าด้วย spoil ตัวเองให้สุดไปเลย ในกล่องหนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ แผ่น แต่ว่าจ้ายใช้ไปแล้วแผ่นหนึ่ง ชอบมากทุกคนดีมาก เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จะไปดูแบบยูทง YouTube หรือไม่ก็ Stranger Things ก็ยังเสพติดน้องอย่างต่อเนื่องอันนี้แอบนอกใจไปดูซีรีส์จีนมา Hidden Love ทุกคนมันน่ารักมากอะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ผิวดี เนี่ยผิวมันจะดูอิ่มน้ำฉ่ำ bright มาก คือถ้าวันไหนที่แบบรีบใช้ผิวหรือว่าใช้ผิวมาหนักๆแล้วต้องการที่จะกู้ผิวหน้าเราอะตัวนี้คือคำตอบคือแนะนำมากๆความเหนื่อยในผิวมันจะหายไปเลยทุกคนดูดิ คือตอนนี้ผิวมันดู plump มากอะเมื่อกี้จ้ายแอบไปเป่าผมมานะคะ อีกอย่างที่สำคัญมากนะทุกคนก็คือเรื่องของครีมกันแดด คือต่อให้จ้ายอยู่ห้องอะจ้ายทาครีมกันแดดทุกวัน เพราะว่ารังสี ยู วี อะมันทะลุหน้าต่างเข้ามาผิวเรามันก็เสียได้ ก็จะมาขอป้ายยาของ Vegetology เหมือนกัน เป็นกันแดด tone up ที่ถูกต้องคือ hands down the best tone up sunscreen ไม่ปลอมไม่ลอยไม่วอกจนเกินไปอะแต่ว่าผิวมันจะดูมีความ bright ดูสดใสมากขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ จริงๆทุกคนตัวเนี้ยทาเดียวๆคือรอดเลย เนื้อซึมไวมากเดี๋ยวดูนะ คือปกติพวกกันแดด tone up จะเกลี่ยค่อนข้างยากนะคะ ต้องรอให้เขาทำการแบบซึมแล้วหน้ามันถึงจะไม่วอกอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันธรรมชาติมากทุกคนแล้วซึมไว มากเนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เห็นปะคือหน้ามันจะดู bright ดูสดใสขึ้น ก็คือลงอันเนี้ยแล้วก็ลงแค่คอนซีลเลอร์นิดหน่อยเพราะว่าใต้ตาฉันดำมาก แล้วก็ทา tint ออกจากบ้านได้เลยทุกคน คือชีวิตมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใครที่สนใจ Product จาก Vegetology นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบ well-being essentials อื่นๆ เนี่ย ก็ไป check out Instagram Mixture Matters ได้นะคะ เดี๋ยวจ้ายจะทิ้งลิงก์เพิ่มเติมไว้ใน description box ด้านล่างด้วย
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจ้ายก็จะทำงานต่อแบบยาวๆทั้งวันเลยนะคะวันนี้ เพราะว่ามีคลิปที่ต้องตัดหลายตัวเลย งานคือตุ๊บมากช่วงนี้ แต่ก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่ามีงานเท่ากับมีตังค์ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้มาจนจบสำหรับใครที่กำลังแบบ going through burnout stage อะจ้ายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนได้นะคะ หรือถ้าแบบกำลังพยายามที่จะ productive หาแบบ activities อะไรทำ เปิดคลิปนี้ไว้เป็นเพื่อนได้นะคะ เราจะได้มานั่ง productive เป็นเพื่อนกันไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่ากำลังจะเจอเรื่องอะไรอยู่ เราเก่งที่สุด โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย